ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2นะครับ กับการรีวิว ไม่รู้จะเรียกว่ารีวิวได้ไหมนะครับ กับ DLC The Point Break Heist นะครับ เป็น DLC ที่เพิ่งออกมาใหม่นะครับ แล้วก็ผมใช้เวลาในการ เล่นมันนะครับ สัก 2-3 วันได้นะครับ ก็จะมีเพื่อนๆหลายคนที่อาจจะกำลังรอดูอยู่นะครับ อยากจะลองให้มั่นใจก่อนเพราะว่าผมไม่ได้รีวิวDLC ที่เป็น Heist มาพักใหญ่แล้วนะครับ แล้วก็ ไม่เคยรีวิวDLC ที่เป็นภารกิจออกมาแล้วเร็วขนาดนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมั่นใจว่ารู้จักมันจริงๆนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่า DLC นี้ให้อะไรกับเราบ้างนะครับ อย่างแรกเลยคือ 2 ภารกิจใหม่นะครับ จะเป็น สองอันนี้นะครับ ก็คือ Bandit the Mountain นะครับ แล้วก็ Bird of Sky นะครับ ทั้งสองภารกิจไม่สามารถ stealth ได้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมผิดหวังมากนะครับ ผมไม่ได้หมายความว่ามันห่วยนะ แต่ว่า มันอุตส่าห์มี2ภารกิจน่ะ แต่กลับ stealth ไม่ได้เลยสักอันนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ผมค่อนข้าง fail เพราะว่า ไม่รู้สิ มันไม่มีก็ไม่ผิด แต่ว่ามันก็น่าจะมีถูกไหมน่าจะเป็นแบบ stealth 1บู๊1หรือไม่ก็เป็น stealth ทั้ง2อัน แต่ว่าสามารถบู๊ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่เลยนะสำหรับใครที่ชอบการ stealth ก็คงต้องเสียใจกันไปนะครับ แต่ถ้าเรามองในเรื่องของมันเป็นด่านบู๊แล้วสนุกไหมนะครับ ผมคิดว่าเป็นด่านบู๊ที่น่าสนใจทั้ง2อันนะครับ เป็นความแปลกใหม่ ของตัวภารกิจทั้ง2อันเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบด่านบู๊เนี่ยอยากให้ลองดูนะครับ เพราะว่าอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นจะคิดแบบนี้ไหมนะครับ ด่าน stealth เนี่ยมันมีเสน่ห์ของมัน ในขณะที่ด่านที่เป็นการบู๊เนี่ย ความยากง่ายไม่ใช่ปัญหาว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบ ถ้าเรารู้สึกว่ามันยากเกินไป เราก็เล่นแบบที่ง่ายลงมาหน่อยศัตรูก็จะเลือดน้อยลงยิงเบาลงจำนวนน้อยลงอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ถ้าเรารู้สึกว่ามันง่ายไป เราก็ไปเล่นแบบที่ยากขึ้นศัตรูก็เยอะขึ้น เลือดเยอะขึ้น ยิงแรงขึ้น มันก็แค่นั้นนะครับ แต่ว่าด้วยตัวคอนเซปต์ของHeist ถือว่าใช้ได้ครับ ผมชอบนะ แต่อยาก stealth เนี่ย <laughs> แค่นั้นเองนะครับ อันนี้ของเรื่องเฉพาะของภารกิจนะ ทีนี้มาดูเรื่องของไอเทมที่เราได้บ้าง อาวุธที่เราได้นะครับ ถ้าพูดถึงอาวุธที่ไม่ใช่ประชิดได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ นั่นคือ Baby Deagle โอเค ถ้ายังไม่ mod นะครับ1แม็กมี 12 นัดนะครับ กระสุนเต็มที่อยู่ที่ 60 นะครับ Rate of Fire 667 Damage 145 นะครับ Accuracy 68 Stability 32 Concealment 29 สำคัญมากนะครับ Threat 9 นะครับ เท่าที่ผมลองใช้ดูผมคิดว่ามันเป็นปืนที่ โอเคมากนะครับ อันนี้คือผมติดหัวปืนเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ติดตัวเลเซอร์นะครับ แค่นั้นเอง โอเค ผมติดท้ายปืนข้างล่างด้วย ผมเปิดอันใหม่เลยแล้วกัน โอเค หน้าตาอย่างนี้ ถ้ายังไม่แต่งเลยนะครับ เป็นปืนที่ดีมาก ผมลองใช้แล้วผมชอบมากนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ เคยชอบ Deagle แล้ว รู้สึกว่ามันใช้ในการ stealth ยาก เพราะว่า concealment มันต่ำไปนะครับ อาจจะอยากใช้อันนี้ก็ได้ เอาเป็นอย่างนี้ก็แล้วกัน ผมชอบมากคือ damage มันสูงนะครับ คือมันมี concept ที่เหมือนกับ Deagle กระบอกหลักนะครับ ที่เป็นกระบอกเก่าของเราเลยนะ คือมันยิงแรงกระสุนน้อยนะครับ นั่นแหละ ยิงแรงกระสุนน้อยนะครับ แต่ว่า สิ่งที่ต่างออกไปก็คือมันอาจจะยิงได้เบากว่านะครับ แต่ว่า concealment ที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ทำให้เราสามารถถือมันเป็น stealth ได้ไม่ยากนักนะ เพราะว่า mod ที่สามารถใช้แต่งมันได้เนี่ย ผมต้องกดให้ดูใน นี้ mod ที่เราสามารถแต่งกับมันได้เนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม concealment ได้อีกนะครับ จะมีในส่วนของอันนี้เสีย โอเค มีในส่วนของ lower นะครับ lower receiver นะครับ ที่เปลี่ยนจาก 29 กลายเป็น 30 ซึ่งนั่นถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะฮะสำหรับ อาวุธที่จะนำไป stealth ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคมากนะ นอกจากนี้นะครับ เราจะไปดูเรื่องของอาวุธประชิดกันสำหรับผมก็ โดยส่วนใหญ่แล้วผมบอกเลยว่าผมจะไม่ค่อยสนใจอาวุธประชิดมากนักนะครับ แต่เรามาดูอันนี้กันแป๊บหนึ่ง ที่แทงไปมันติดพิษอีกใช่ไหม ก็ปกติผมแทงตัวหนึ่ง 2-3 ครั้งแล้วก็ปล่อยมันอ้วกตายไปเองครับ จะประมาณนั้น แต่ว่า ถ้าเป็นสำหรับมาเชเต้ โจมตีด้วยจำนวนครั้งที่เท่ากันศัตรูอาจจะยังไม่ตายนะครับ เพราะงั้นเนี่ยผมคงไม่ได้ใช้ ให้พิกเอาไว้คุยกันทีหลัง Divine Knife นะครับ อย่างที่เห็นน่ะก็เหมือนอันเมื่อกี้ครับ คือ โจมตีอะไรก็เท่ากันหมดอะต่างกันที่แรงนะครับ แรงต่ำกว่า แล้วจะใช้ทำไมนะครับ ในเมื่อผมมีชิ้นที่ดีกว่าให้ใช้ถูกไหม คือถ้าเกิดว่าผมจะใช้ Divine Knife ผมใช้ Machete ดีกว่า แต่ถ้าผมจะใช้ Machete ผมใช้คุไนดีกว่านะครับ สรุปว่าเจ้าของพวกนี้เนี่ยไม่ได้น่าสนใจสำหรับผมนะ แต่มีอยู่หนึ่งชิ้นที่ดูโอเคขึ้นมา นั่นก็คือ Ice Pick นะครับ ซึ่ง Ice Pick เนี่ยผมไม่ได้เทียบกับระดับเดียวกันของมันนะครับ เราจะเทียบกับตัวท็อปของอาวุธประชิดตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือคาตาน่านะครับ ขอตั้งคาตาน่าเป็นหลักแล้วกัน แล้วดู Ice Pick นะครับ สิ่งที่ต่างกันนะครับ คาตาน่าเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ โอเคมากสำหรับอาวุธประชิดในตอนนี้ เพราะว่าด้วยการชาร์จของมันที่ตีและแรงมาก การโจมตีธรรมดาที่ถือว่าไม่ขี้เหร่เลย 70 damage นะครับ แรงที่ถือว่าใช้ได้นะครับ 275 อันนี้เราพูดถึงคาตาน่าอยู่นะ แล้วก็ concealment 27 ก็ ถือว่าถูไถนะครับ 27 นี่คือยังไม่บวก skill นะ ถ้าจะไม่ผิดบวกหรือยัง โอเค ยังไม่ได้บวกนะครับ ถ้าบวกแล้วก็จะเป็น29 นะครับ ทีนี้เนี่ยพอเรามาดู Ice Pick ครับ Ice Pick เนี่ยเหมือนกันทุกอย่างเลยยกเว้นแรงและ concealment นะครับ แปลว่า คาตาน่าที่เคยมีข้อดีเรื่องระยะโจมตีที่ไกลมากเนี่ยจากไกลมากก็จะเหลือแค่ไกลเฉยๆ ซึ่งเรารับได้นะครับ แล้วถ้าเราจะใช้มันในการ stealth ก็สามารถทำได้เช่นกัน เพราะว่า base ของมันคือ 30 เลยนะครับ base ของมันคือ 30 ถ้าบวกกับ skill เข้าไปนั่นคือ 32 นั่นหมายความว่ามันสามารถเทียบชั้นกับ การใช้ท้ายอาวุธฟาดได้เลยนะมี concealment ที่เท่ากัน แต่ว่า stat ทุกอย่างดีกว่านะครับ ถือว่าเป็นอาวุธประชิดอีกหนึ่งชิ้นที่น่าใช้มาก ถ้า เรา เอาอย่างนี้แล้วกัน คือถ้าใช้ในการ stealth เนี่ย เราตีครั้งเดียวตายหมดอยู่แล้วถูกไหมเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเล่นสายหลบ แล้ว ต้องรักษาเรื่องของ concealment เอาไว้ ต้องรักษา detection risk ให้ต่ำเอาไว้นะครับ เลยทำให้ถือคาตาน่าแล้วเสียค่า dodge ไป Ice Pick เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ผมลองอย่างนี้ให้ดูดีกว่า ผมจะใส่สูทนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสายแม่แอบเห็น spoil เด็ผมชี้ให้ดูอย่างนี้ เห็นเลยว่าสร้างแล้วนะครับ สร้างอยู่สร้างอยู่ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ รอก่อน สายหลบ โอเค แล้วก็ อาวุธปกติของผมเลย ธนูนะครับ กับปืนพกหนึ่งกระบอก โอเค Deagle ก็ได้ สมมติผมถืออย่างนี้ แล้วผมถือ Ice Pick ก็ยังได้นะครับ โอเคคาตาน่าได้เช่นกัน เราจะลองปรับขึ้นอีกนิดนึง จาก 30 เหลือสัก มาปรับที่นี่แล้วกัน จาก 30 เหลือ 28 อ่ะ โอเค อันนี้จะเห็นแล้ว ถ้าเกิดว่าผมถือ คาตาน่านะครับ แล้วอาวุธของผมเนี่ย ต้องปรับลงอีกนิดนึง ขออีกนิดนึง 21 ก็เกินไปนะ มีสัก 27 ไหม ไม่มีเลย concealment สูงทุกอันอะไรเนี่ย 26 โอเค สมมุติว่ามัน 26 27 แล้วผมต้องการจะถือคาตาน่าจะเห็นว่าผมไม่สามารถหลบได้เต็มที่เพราะว่าDetection Risk ของผมเนี่ยมันเกิน 5 ขึ้นมาแล้วถูกไหมผมจะเสียทั้ง Sneaky Bastard แล้วก็ Robo ไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน มาเป็น Ice Pick เราจะได้ damage ที่เท่ากันนะครับ แรงต่ำกว่ากันนิดหน่อยครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ แต่ Concealment ผ่านนะครับ ซึ่งนั่นแปลว่ามันเจ๋งมากถ้าเกิดว่าจะใช้กับสายที่ต้องรักษา Concealment และ Detection Risk นะครับ นี่เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับสายหลบนะครับ ที่อยากจะถืออาวุธที่หนักขึ้นมาบ้าง นะหมายถึงอาวุธหลักนะครับที่หนักขึ้นมาบ้าง สามารถใช้อย่างนี้ได้ คิดดูดิเล่นสายหลบแล้วใช้ปืนระเบิดอะเจ๋งจะตายถูกไหม อ่ะทีนี้ มีหน้ากากให้ด้วยนะครับ มาดูหน้ากากกัน ผมขอขยับไมค์นิดนึง ชนปากแล้ว ไมค์มันเริ่มจะเก่านะครับ ใช้ พอพูดไปนานๆแล้วมันจะ ขยับไปขยับมา อันนี้หรือเปล่าถูกต้องนะครับ โอเคสีอันนี้ เริ่มต้นที่อันนี้ผมขอไม่อ่านชื่อเพราะว่าผมอ่านไม่ออก ถ้าให้อ่านผมก็จะเรียกว่าหมามุ้ยนะครับ เดี๋ยวผมขอเช็คแป๊บหนึ่งว่าจะต้องทำ achievement ตัวไหน โอเค สำหรับอันนี้นะครับ ในภารกิจ Bird of Sky นะครับ ด่านที่ต้องเริ่มต้นที่เครื่องบินแล้วก็โดดกระโดดร่มลงไปนะ เราจะต้องคืออย่างนี้ครับ ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่ได้เล่นนะ ภารกิจนี้เนี่ยในฉากเริ่มอ่ะเราจะต้องทำการ คือมันจะมีเงินในโกดังอยู่3ปึกใหญ่ๆ ใหญ่มาก อย่าเรียกปึกมันคือกองนะครับ3กองใหญ่ๆนะครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดท้ายเครื่องบินเพื่อให้เงินพวกนี้เนี่ยมัน หลุดลงไปจากเครื่องนะครับ ก็คือจะลอยลงไปนั่นแหละ achievement อันนี้เนี่ยบอกเอาไว้ว่า เราจะต้อง กดปุ่มทุกอย่างบนเครื่องบินให้เรียบร้อยนะ ก็คือเงินนะจะต้องลอยลงไปแล้วนะครับ ภายในเวลา1นาที23วินาที ในระดับ Overkill ขึ้นไปนะครับ จะได้หน้ากากอันนี้ทันทีนะ ก็เจ๋งดีมันก็แนวๆดีนะครับ ต่อมา สำหรับอันนี้ขอเช็คแป๊บหนึ่งโอเคนะครับ ในภารกิจ Bird of Sky นะครับ ผมคิดว่าไม่ยากนะ จังหวะเดียวกันกับเมื่อกี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า คือตอนเริ่มเราจะ <laughs> อย่างที่บอกขอพูดซ้ำแล้วกัน เราจะต้องเอาเงินเนี่ยลงจากเครื่องบินใช่ไหม จนถึงจังหวะที่เงินหลุดลงไปจากเครื่องบินแล้วครับ ทุกคนในทีมจะต้อง ยังไม่เสียเลือดเลย สามารถโดนยิงให้เข้า armor ได้ แต่ว่าห้ามเสียเลือดเลยนะครับ ระดับ Overkill ขึ้นไปเช่นกันนะครับ รับหน้ากากนี้ไปเลย ต่อมา อันไหนว่าโอเค เป็นอันที่ผมคิดว่าน่าจะยากที่สุดแล้วใน achievement ทั้งหมดนะครับ ให้กำจัดศัตรู10ตัว ภายในครั้งเดียว ด้วยการยิงพวกมัน แล้ว headshot โอ้โหแค่นี้ก็โคตรยากแล้วบังคับปืนด้วยนะครับก็คืออ่านว่าอะไรอ่ะ Palipas 70เหรอเป็น sniper rifle ที่มากับตัวละครใหม่บอดี้นะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้ซื้อ sniper อันนี้ เพราะงั้นจะขอให้ดูแต่รูปก็แล้วกัน ซื้อเลยก็ได้อะอยู่ไหน อันนี้ ดูรูปก่อน อันนี้นะครับ ได้ยินว่าเป็น sniper ที่ไม่เลวแต่ว่ามีข้อเสียที่ชัดเจน ซื้อปุ๊บรู้เลยว่าชัดเจนดู mod มาดีครับ <laughs> เป็นข้อเสียจริงๆนะครับ ซึ่งถ้า mod เป็นอย่างนี้เนี่ยแปลว่ามันเก็บเสียงไม่ได้นะครับมันไม่สามารถเก็บเสียงได้เลยแต่งอะไรไม่ได้เลยนอกจาก ติด gadget ช่วยยิงนะครับ กับติด scope ซึ่งมี scope มาให้อยู่แล้วไม่ต้องติดก็ได้นะครับ หมดแล้วแค่นี้เลยไม่สามารถแต่งอะไรได้มากกว่านี้ concealment ไม่สามารถสูงหรือต่ำกว่านี้ได้นะครับมี6ก็ใช้6นั่นแหละเอาใหม่พูดใหม่ไม่สามารถสูงกว่านี้ได้แต่ต่ำกว่านี้ได้ถ้าเกิดว่าใช้ mod ที่มันเสีย concealment นะ ไม่สามารถใช้ stealth ได้แน่นอนต้องบูเท่านั้นนะครับซึ่ง ถ้าถามว่ามันเหมาะกับตัวละครที่ให้มาไหมก็เหมาะแล้วแต่ว่า ถ้ามันดีกว่านี้ก็จะดีมากนะครับใช้ปืนกระบอกนี้นะครับยิงศัตรู10ตัว headshot ตายในครั้งเดียวทำได้ปุ๊บรับหน้ากาก อันเมื่อกี้ไปเลย อยู่ไหนแล้ว อันนี้ รับไปเลยนะครับ หน้ากากน่าสนใจแต่ achievement โคตรยากเลยนะครับถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละแต่มันไม่ง่ายนะครับ สุดท้ายนะครับ โอเค หน้ากากนี้เป็นหน้ากากที่ผมไม่อยากได้ที่สุดเพราะผมคิดว่ามันไม่สวยนะแต่ว่า มันเขาให้แล้วก็ลองมาอ่านกันดูครับ ในภารกิจ ที่เราจะต้องไปที่ภูเขาอะนะภารกิจอีกอันหนึ่งนะครับ ให้เราเก็บเขาเรียกอะไรต้องเอารูทเนี่ยก็คือเก็บกระเป๋ามาทั้งหมดนะครับ แค่นั้นแหละ เอารูทได้ก็ผ่านนะครับก็ได้achievement อันนี้แค่นั้นเอง รู้สึกว่าจะไม่ได้กำหนดความยากด้วยเพราะงั้นก็เล่นตามสบายเอารูทได้ก็โอเคแต่หน้ากากไม่สวยนะสำหรับผมนะ ธรรมดาไปนะสำหรับหน้ากากนี้ไม่เชิงธรรมดาหรอกแต่มันไม่สวยแหละไม่สวยก็แล้วกัน มาพูดถึงความน่าซื้อกันบ้าง สิ่งที่ผม happy เอาที่ผมชอบก่อนเกี่ยวกับ DLC นี้คือ Ice Pick นะครับบอกเลยว่าชอบ Ice Pick ถ้าเล่นสายหลบแล้วไม่ได้คิดว่าจะใช้คุณไนนะครับ เทียบกับคุณไนนิดหนึ่ง คิดดูดิ คุณไอที่อันเล็กๆ บวก skill แล้ว concealment น้อยกว่า Ice Pick ครับ แปลว่า Ice Pick เนี่ยเป็นอะไรที่เยี่ยมมากๆนะครับ ไม่ต้องรอ damage ค่อยๆ stack ขึ้นมาด้วยนะครับ ตบปุ๊บรับไปเลย 70 damage ถ้ามีปัญญาชาร์จได้ถึง 4 วิรับไปเลย 450 คือมันชนะเห็นๆอยู่แล้วนะครับ ยกเว้นว่าจะใช้สายจะใช้ perk ของกินเดอร์อันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเรื่องนี้ทีหลังผมยังไม่ได้ทำคลิปนะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ถือว่าผมชอบมันมากสำหรับ Ice Pick กันแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ เล่นสายหลบแล้วอยากจะได้อาวุธที่ตีแรงแต่ concealment สูงสำหรับอาวุธประชิดนะ สามารถ ใช้ Ice Pick ได้นะครับ อาจจะคุ้มเลยล่ะ แค่ชิ้นเดียวอาจจะคุ้มเลยก็ได้ แต่ถ้ายังไม่สนใจนะครับ ผมบอกเลยว่า ตัว Heist เองก็น่าสนใจไม่แพ้กันสำหรับเรื่องของการบู๊นะครับ อย่างที่บอกว่าผมอยาก stealth มากนะลองคิดดูดิถ้าได้ stealth บนเครื่องบินหรือว่า ได้แอบลอบเข้าไปในฐานลับใต้ภูเขาอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก แต่ว่าเราไม่ได้รับโอกาสนั้นนะครับ แต่ในเรื่องของการบู๊ก็ถือว่าใช้ได้ครับ สนุกครับ มีลูกเล่นใหม่ๆ เยอะ เช่นการขับเรือนะครับ หรือว่าการ นั่งคอปเตอร์ออกจากภารกิจ ซึ่งเป็นการนั่งจริงๆนะครับ เป็นการนั่งจริงๆ จะได้ขึ้นไปนั่งเลยนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจทั้ง2อันนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดว่าใครที่สนใจ2 Heist นี้ หรือว่าสนใจ Ice Pick ผมแนะนำว่าให้ซื้อนะ แต่ถ้าใครจะรอลดราคามันก็จะคุ้มกว่านะแต่ว่า ซื้อราคาเต็มผมว่าก็ไม่ได้น่าเสียดายตังค์เท่าไหร่ เพราะว่า เราไม่ได้มีภารกิจที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ มี2 Heist นะครับ มีมากกว่า1 Heist แล้วกัน เราไม่มีภารกิจเราไม่ได้มี DLC ที่มีมากกว่า1 Heist ใน1 DLC มานานแล้วนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็จะมี Diamond ใช่ไหมมี Alesso นะครับ แล้วก็มี Golden Green นะครับ ซึ่งทั้ง3อันเนี่ยก็1 DLC 1 Heist นะครับ ผมไม่แน่ใจนะอาจจะมีตกหล่นนะครับอ๋อ ไลน์มามีก็ด้วยนะครับ มี Heist เดียว DLC เดียวที่ผมจำได้ว่าให้หลายภารกิจมี2สิ คือ Bomb ใช่ไหม กับTransport นะครับ2อันแค่นั้นเองนะครับ ซึ่งมันก็เก่ามากแล้วเนี่ย นี่ถือว่าก็โอเคก็ใช้ได้นะครับ ก็ใช้ได้ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจ Heist หรือว่าสนใจ Ice Pick ก็ซื้อกันแล้วกัน ส่วนอย่างอื่น ไม่มีและที่ผมสนใจนะครับ หน้ากากก็ มันก็สวยแหละ แต่มันได้มายากนะครับ แล้วหน้ากากเก่าๆก็ใช่ว่าจะไม่สวยเนี่ย ที่ใส่อยู่ก็เป็นแนวคล้ายๆกันนะครับ สำหรับผมนะ ซึ่งมันง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ เอาเป็นว่า ฝากสปอนเซอร์ก่อนละกันทั้งสองเจ้านะครับทางร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับ อย่าลืมแวะมากดไลค์ให้กำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนถ้าว่าผมพูดอะไรตกหล่นไป ก็สามารถเสริมได้ในคอมเมนต์เพราะว่าอย่างที่บอกว่าDLC มันเพิ่งออกแล้วก็ผมมีเวลาลองเล่นแค่ไม่กี่วันนะครับ อาจจะมีอะไรผิดพลาดหรือมีอะไรตกหล่นไปคอมเมนต์บอกแล้วกันเนาะ หรือว่าถ้าใครมีอะไรจะถามก็ถามในคอมเมนต์ได้เช่นกันเพราะว่า ใน channel ผม คอมเมนต์มักจะมีคนมาช่วยตอบเสมอซึ่งนั่นผมโอเคกับมันมากเพราะว่าผมตอบไม่ไหวครับจริงๆคำถามเข้ามาเยอะมากๆทั้งใน inbox เพจแล้วก็ ใน channel ซึ่ง เยอะเกินไปเนี่ยเยอะแบบตอบไม่ทันนะครับวันๆไม่ต้องทำอะไรเลยตอบอย่างเดียวเนาะ เพราะงั้นก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับ ถ้าผมว่างตอบผมจะตอบนะผมไม่ว่างผมคิดว่าเพื่อนๆคนอื่นที่ผ่านมาน่าช่วยตอบได้นะครับแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ